สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูไลลานะคะ วันนี้เช้าวันจันทร์คุณครูไลลาจะมาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ นี่นะคะเล่มนี้นะคะ ทักษะภาษาอังกฤษนะคะ เล่มหนึ่งนะคะ เด็กๆหยิบออกมากันหรือยังคะ ถ้าหยิบออกมาแล้วนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าหนึ่งค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับพยัญชนะตัว A นะคะ เด็กๆลองดูภาพสิคะ เห็นรูปอะไรคะ ตอบได้ไหมคะ ใช่ค่ะ มดนั่นเอง ภาษาอังกฤษนะคะ มด A N นะคะ เด็กๆลองดูที่พยัญชนะนะคะ และเด็กๆใช้นิ้วลากตามตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว A นะคะ เราเดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลากขึ้น ลากลง แล้วก็ข้ามสะพานค่ะ อันนี้เรียกว่า A พิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะ A พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆลากตามคุณครูไลลาค่ะ โค้ง แล้วก็ลากตรงลงมาค่ะ ทำกันได้ไหมคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆอ่านแล้วก็ลากตามคุณครูไลลาแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ตามความที่ชอบของเด็กๆเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านพร้อมกันกับคุณครูไลลาอีกรอบนึงนะคะ A A พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เล็ก A ant มดค่ะ ค่ะ เด็กๆระบายสีมดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูเลลาก็จะมาให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ Learning English เอ บี ซี นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าตัว A ค่ะ เราก็จะเห็น A พิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ A อีกหนึ่งรอบค่ะ A A N มด A N มด ต่อไปชี้ที่รูปขวานนะคะ A X ขวาน A X ขวาน อีกหนึ่งรูปค่ะ A arm แขน A arm แขน และรูปสุดท้ายคือ A apple A apple วันนี้นะคะ เด็กๆอ่านหน้าตัว A นะคะ ฝึกอ่านกับผู้ปกครองนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านแล้วสามารถส่งคลิปวิดีโอที่เด็กๆอ่านมาในไลน์กลุ่มได้นะคะ วันนี้คุณครูเลลามีแค่นี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ